ผมจะเป็นตัวแทนของ สี่สิบ กว่าคนนะฮะ ต้องเชียร์ผมว่าผมจะเอา หนึ่งแสน บาทให้ได้
สนุกแน่นอนเจอเขาที่ไหนกระทืบได้เลย
เดี๋ยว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 
ขอลายเซ็นหรือถ่ายรูปได้เลย
เออขอลายเซ็นขอลายเซ็นครับ
พี่นัทถ้าพี่นัทเล่นพี่นัทจะตอบได้ไหม
ไม่ได้
หูย
ตอบไม่ได้
ระดับเดือนนั้นก็ตอบไม่ได้ สวัสดีครับผมผมเบลขอบสนามขอต้อนรับคุณขอบสนามโต๊ะบอล Special อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับผมแน่นอนครับขอบสนามวันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นช่องกีฬาอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีพนักงานมากมายก่ายกองและแน่นอนแหละครับผมเข้าปีใหม่ปุ๊บทุกคนก็ต้องรออะไรรอใบลาออกเอ้ยรอโบนัส ซึ่งวันนี้นะครับผมความตั้งใจตอนแรกเนี่ยขอบสนามเนี่ยกะว่าจะเอาพนักงานทั้งหมดเนี่ยมาแข่งขันเกมฟุตบอลทายปัญหาเพื่อจะแจกโบนัสกันแต่พอดีว่าจำนวนคนขอบสนามวันนี้ขอบสนามมีพนักงานทั้งหมด สี่สิบสาม คนจะเอามาถ่ายเนี่ยมันก็กระไรอยู่และช่วงล่าสุดนะฮะรัฐบาลนะครับผมผู้ประกาศว่าให้ social distance กันก่อนวันนี้ขอบสนามโต๊ะบอลเราเลยต้องคัดสามพนักงานหัวกะทิดีที่สุด best ที่สุดในบริษัทมาแข่งชิงเงินรางวัลพิเศษโบนัสสูงสุดบอกเลยใครได้ก้อนนี้ไปมึงเอ้ยแสนบาทแล้ววันนี้นะครับผมเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนครับบอกเลยว่าหัวกะทิทั้งนั้นท่านแรกท่านผู้นี้ครับเรื่องบอลไทยไม่มีใครเกินไปพบกับเขาผู้ชายคนนี้พี่เต่าขอบสนาม นี่ผู้แข่งขันวันแรกวันนี้นะครับผมพี่เต่าครับกติกาง่ายมากพี่พี่จะต้องตอบคำถามจากมูลค่าโบนัสต่ำสุดตอบผิดนี้ไม่ได้โบนัสเลยนะทำงานฟรีไปปีนี้กล่องขวาสุดจะเริ่มที่มูลค่า หนึ่งพัน บาทไล่มา สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น และสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท
ผมเลือก หนึ่งแสน บาทครับ
ใจเย็นๆใจเย็นพี่กติกามันต้องตอบจากง่ายสุด
อ๋อยัง อ๋อ
เริ่มที่กล่องแรกก่อนเลยครับพี่ครับหยิบคำถามในกล่อง หนึ่งพัน บาทขึ้นมาครับพี่เต่า ต้องบอกว่ากระดาษที่อยู่ในกล่องนี้นะครับผมเป็นคำถามวัดความรู้ฟุตบอลที่ผมบอกเนี่ยเรียงลำดับความยากง่ายตั้งแต่กล่องขวาคือง่ายไล่มายากขึ้นเรื่อยๆจนยากสุดคำถามระดับเดอะนัทซัดหมดแม็กสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ต้องมาถามเองตอบเองคำถามนี้ใครถึงใครตอบได้รับไปเลย หนึ่งแสนบาท พี่เต่าพร้อมไหมฮะ
ผมจะเป็นตัวแทนของ สี่สิบ กว่าคนนะฮะ ต้องเชียร์ผมว่าผมจะเอา หนึ่งแสน บาทให้ได้ เพื่อที่จะแจกทุกคนคนละ
เพื่อจะไป
หนึ่งพัน บาท ที่เหลือเป็นของผม
โอ้โห เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ก่อนนะโอ้โห
อุ้ย น่ากลัว
ง่ายมากต้องบอกว่าง่ายมากคืออยู่องค์กรบริษัทขอบสนามถ้าตอบคำถามนี้ไม่ได้ไอเกมเตรียมใบลาออกให้เซ็นต่อได้เลยคำถามแรกง่ายสุดมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับมีอยู่ว่าดาวซันโวบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นล่าสุด สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ คือใครยัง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 ใครไม่พอยิงกี่ประตูครับ
โอ้โห
ทุกคนน่าจะรู้ว่าใครแต่จำนวนประตูเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่นี่ที่นี่คือสำนักงานขอบสนามดังนั้นพนักงานของเราต้องมีความรู้ที่น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้างครับสิบห้าวิจับเวลาครับผม
ผมดูบุนเดสครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นโจวานนี่อัลแบร์
แค่เดี๋ยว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  ช่วยขยายความเนี้ยโจวานนี่อัลแบร์นี่ยุคไหนเนี่ยพี่
ปีนั่นแหละเก้าเก้าอะไรเนี่ย
เก้าเก้าเลยเหรอ
อ่ะตอบเลยตอบเลย
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วต้องตอบแล้วตอบพี่
คนเนี่ยไม่ยากนะฮะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นคำตอบที่
ของไบเยิร์นมิวนิก
ถูกครับอ่ะถูกไปหนึ่งอันแล้วนะห้าร้อยบาทเตรียมไว้เลยครึ่งหนึ่งนะได้แล้วแน่ๆโบนัสปีนี้
อ่า งั้นผมหยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไปต่อโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กี่ประตู
เอ้ยขับใครขับข่าวว่าเพิ่งได้รางวัลมาสามสิบสี่ประตู
สามสิบสี่ประตูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแสดงความยินดีกับพี่เต่าครับรับโบนัสก้อนแรกของบริษัทไป หนึ่งพัน บาท
เลิกเลยฮะเลิกเลยเลิกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจคอจะไม่ไปต่อจริงๆหรอ
หยุดนี่มันเร็วไปเราต้องไปต่อ
อ่า สามพัน บาทนะ
สามพัน บาท
หยิบคำถามในกล่องขึ้นมาครับ
นี่ฮะ สามพัน บาท
อ๋อโอเคโอ้โห ซีซั่นแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะถามแค่ว่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกที่เตะกันเนี่ยมันเตะกันปีไหนครับ และ ทีมไหนได้ชูถ้วยเป็นทีมแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอบครับ
ในชื่อพรีเมียร์ใช่ไหม
ซีซั่นแรกเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าแบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีดิวิชั่นนงดิวิชั่นหนึ่งและเมื่อปี เขามีการไปคุยกันเพื่อจะก่อร่างสร้างลีกขึ้นมาใหม่กำเนิดเป็นลีกนี้ในปีนี้นั้นๆอ่า สามสิบวินาทีจับเวลาครับ
เพิ่มไปก็ไม่มีประโยชน์
เฮีย นึกว่าจะมีประโยชน์ให้ยืนคิด
เดี๋ยวก่อนฤดูกาลนี้สองพันยี่สิบมันเริ่มมาประมาณยี่สิบกว่าปีอะ
หมดเวลาครับพี่เต่าต้องตอบแล้วครับซีซั่นแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือปีไหนสโมสรใดคว้าแชมป์ตอบทีละคำถามก่อนครับเอาปีเอาซีซั่นก่อนปีไหนพี่
หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า
ครับผมทีมที่ได้แชมป์คือทีมอะไร
โหแชมป์ทีมอะไรวะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คำตอบนะครับเอาแมนยูข้างหลังก่อนนะคำตอบแชมป์แมนยูเป็นคำตอบที่ ถูกครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิดครับผม
เหม็นปากมาแต่ไกลเลย
เม็ดปากมาเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นปีแรกที่ก่อกำเนิดเกิดพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นมาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่คว้าแชมป์ครับอ่ะสรุปว่าพี่เต่าหยุดแค่นี้นะคนที่สองพนักงานดีเด่นของเราคนแรกคว้าเงินรางวัลไปทั้งหมดศูนย์บาท
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมขอแสดงความยินดีคืออย่างน้อยพี่เต่าเป็นพนักงานที่ดีนะครับต้องบอกว่าคอนเทนต์บอลไทยปีนี้สูงสุดในเพจขอบสนามเขาคนนี้เป็นคนเขียนคนตัดคนพากย์ด้วยตัวเองนะครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่เต่าหน่อย
ฝากฝากอะไรถึงแฟนๆขอบสนามอวยพรปีใหม่นะครับ
ศูนย์บาทนะฮะ ขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง เล่นประมาณ เล่นประมาณสิบนาที
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเราได้มาร่วมสนุกกัน
อ่ะก็ขอให้แฟนๆชาวขอบสนามครับร่ำรวยนะมีเงินมีทองใช้ในช่วงโควิดแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ครับสวัสดี
โอเคครับผมคุณพี่เต่าครับ
โอเคครับผมมือพี่เต่าหน่อย ไปว่ายังไม่ได้อะไรแต่คนที่สองนี้ต้องบอกเลยว่าเตรียมกรามของคุณให้ดีเขาคนนี้เป็นเด็กหงสายฮาเด็กหงที่เป็นเด็กบอกเลยว่าปีนี้เขาจะจรัสแสงเขาจะเฉิดฉายเด็กผีที่ไหนที่ปากหมาตีนของเขาจะยัดปากคุณขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาครับพี่ไฮขอบสนาม
สวัสดีครับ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 ครับผม
นี่คือพนักงานดีเด่นคนที่สองของเราบอกเลยว่าปีนี้เตรียมตัวพบกับรายการที่เขาจะคู่กับคุณเกมสนุกแน่นอนเจอเขาที่ไหนกระทืบได้เลย
เดี๋ยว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 เออขอลายเซ็นขอลายเซ็นครับ
ขอลายเซ็นหรือถ่ายรูปได้เลยโอเคอะ หยิบคำถามในกล่อง หนึ่งพัน บาทมาให้ผมสักข้อเดียวครับ โอเค ดูนะฮะคอลัมนิสต์ขอบสนามของเราครับผมโอ้โห
อืม
เด็กหงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นเด็กหงต้องตอบข้อนี้ได้นะครับผมคำถามมีอยู่ว่าซีซั่นที่ผ่านมา
ครับ
ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกคำถามก็เลยจะถามว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดเนี่ยคว้าไปด้วยคะแนนเท่าไหร่และทิ้งห่างอันดับสองกี่คะแนนครับ
เฮ้ยจริงๆข้อนี้เนี่ยจำได้นะ
เอ้ย
แต่พอยืนหน้ากล้องปุ๊บมันลืมมันลืมว่ะ
อ้าวต้องตอบสองคำถามนะพี่ไฮคือกี่คะแนนและห่างอันดับสองกี่คะแนน
ครับ คือปีที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเกือบคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายอ่ะ
ครับผม
แต่ว่าไปสะดุดแพ้วัตฟอร์ดมาทีหนึ่ง
พี่จะตอบว่าเลขที่เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าครับ
ไม่ถึงร้อยนะ
ครับผม
ไม่ถึงร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนและทิ้งห่างอันดับสองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กี่คะแนนครับ
โอ้สิบแปดคะแนนแล้วกัน
ทิ้งห่าง
อันนี้ไม่ชัวร์นะอัน
ที่สอง
อันนี้ข้ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวพันหนึ่ง
อ๋อนึกว่าแสนหนึ่ง
ไม่จะยัง
อ๋อยังเหรอ
แสนหนึ่งโอ้โห
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คำตอบแรกเก้าสิบเก้าคะแนนเป็นคำตอบที่ ถูกครับเอาละฮะและคำตอบที่สองทิ้งห่างกี่คะแนนนะครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดคะแนนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมโอ้โห หนึ่งพัน บาทรับโบนัสไปแล้วถามก่อนเลยนะพี่นะ
ครับ
จะต่อหรือจะหยุด
ไปต่อ
ไปต่อนะอ่ะไปต่อครับผมสามพัน
ไปต่อไปต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ
บาท หยิบมาหนึ่งใบอะไรก็ได้เดี๋ยวผมถาม พร้อมนะพี่นะ
โอ้ยากแน่เลย
เป็นทีมที่พี่ไม่ชอบ
ครับ
แน่นอนดังนั้นต้องพยายามนึกแล้วล่ะคำถามมีอยู่ว่าดาวซันโวตลอดกาลของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือใครและปีสุดท้ายที่ไอ้เจ้าของรางวัลเนี้ยที่อยู่แมนยูคือปีไหนสองคำตอบตอบให้ได้ครับ
คือผมมั่นใจเลยเลยไอ้คำตอบแรกหมูอ้วนฮะเวนรูนี่
แน่นอนทุกคนรู้กันดีว่าคือเวนรูนี่เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของปีศาจแดงแมนยูและทีมชาติอังกฤษ
ครับ
แต่ไอ้จำไอ้ปีสุดท้ายเนี่ยที่ค้าแข่งกับแมนยูก่อนจะย้ายไปเอเวอร์ตันเนี่ยปีไหนพี่ตอบได้ไปต่อตอบผิดกลับบ้านตามพี่เต่า ไม่ได้เงินสักบาทสามสิบวิจับเวลาครับ
โอ้โห เอาเอาเอา เกาด้วย
หมดเวลาครับไม่มีเวลาวิเคราะห์แล้วพี่ไฮพี่ต้องตอบแล้วว่าดาวซัลโวสูงสุดของแมนยูคือ
เวนรูนี่ครับ
ปีสุดท้ายที่เขาค้าแข่งกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือปี
สองพันสิบเจ็ดครับผม
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมโอ้โห สามพัน บาทไปต่อได้เว้ยเฮ้ยไปต่อ
ของจริง
ห้าพัน หรือจะหยุดรับ สามพัน บาทแล้วกลับบ้านครับ
ถ้าผมหยุดเนี่ยมันจะเสียชื่อพนักงานขอบสนามไง
เอ้ย
ไปต่ออีกสักกล่องแล้วกัน
เอาเว้ย
อีกสักกล่องหนึ่งห้าพันก็โอเคแล้ว
ห้าพัน บาทครับผมจัดไปพี่หยิบคำถามมาที่มั่นใจ คำถามนี้ต้องบอกว่าเป็นเลเวลสามนะเป็นเลเวลที่ยากขึ้นมาอีกระดับดังนั้นเนี่ยถ้าใครดูบอลผิวเผินดูไม่ได้เจาะ detail เอาความรู้นะฮะบอกเลยว่าอาจจะตอบลำบากเดี๋ยวเรามาดูคำถามข้อนี้กันนะครับโอ้โห พระเจ้านี่กี่คำตอบวะเนี่ย
ดูจากข้างหลังนะ
แม่งโคตรยาวเนี่ย
คำถามมึงเยอะกว่าไฟมันแท้อีกนะ
ไอ้เหี้ยอ่ะผมจะอ่านทีละบรรทัดและตั้งใจฟังคำถามไปพร้อมๆกันใครตอบได้คอมเมนต์เลยจ้ะถือว่าเล่นด้วยกันเนาะอ่ะท้ายปี สองพันยี่สิบ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลีกใหญ่ศึกยุโรปประจำปี สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มันมีการทำลายสถิตินักเตะของลิเวอร์พูลที่สามารถทำประตูได้มากสุดในรายการยูฟ่าใครเป็นผู้ทำลายสถิตินั้นเจ้าของเดิมที่เขาครองอยู่อ่ะคือใครและผู้ทำลายสถิติยิงให้ลิเวอร์พูลในศึก ยู ซี แอล ไปกี่ประตูในวันที่ทำลาย
อ่าข้อหนึ่งโมซาร่าครับทำลาย
เอาโหตอบได้ว่ะเฮ้ยสี่สิบห้าวิครับข้อที่สาม
อ่า อ่าข้อหนึ่งโมซาร่าที่ทำ
แล้วทำลายใคร
ทำลายสตีเวนเจอราร์ด
แล้วไอ้เจ้าของเดิมเนี่ยผู้ทำลายเขายิงไปกี่ประตูที่ทำลายอ่ะ
เจ้าของเดิมเหรอ
ไม่ใช่คนใหม่ที่ทำลายยิงกี่ประตูในวันที่ทำลายสถิติเนี้ยยิงกี่ประตู
เคีย เอ่อ
ได้ต้องได้ข้อนี้ต้องได้เราเด็กหงต้องได้
ยี่สิบสอง
คำตอบเอาทีละข้อนะผมไปที่คำถามแรกก่อน
ครับ
ใครเป็นผู้ทำลาย
โมซาร่าครับ
ทำลายใคร
สตีเวนเจอราร์ด
และเขายิงไปกี่ประตู
อ่ายี่สิบสองประตูครับ
ยี่สิบสองประตูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม เหลือเชื่อครับ
อ่า
ห้าพัน บาท โอ้โหโบนัสได้ไปแล้วเต็มๆไปต่อไหมพี่
จริงๆผมเป็นคนไม่โลภนะฮะ
ไม่โลภ
แต่ว่าผมมองพี่เต๋าเมื่อกี้
อ่า
โลภมากลาภหาย
อ่า
ดังนั้นผมพอแล้วครับผม
หยุดที่ ห้าพัน บาทครับผม
พอแล้วเพราะ
เออง่ายๆเดี๋ยวรอจ่ายสิ้นเดือน
จริงๆอ่ะผมไปถึงแสนได้แต่ถ้าผมไปถึงแสนเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวคุณเกมเขาจะเปิดตัวไม่ดังไงเออเดี๋ยวคุณเกมจะดูเบาไปไง
อ๋อ อ่า
ผมยอมให้คุณเกมดีกว่า
โอเค
ผมขอเอาแค่ห้าพันไม่โลภฮะเอากลับบ้านไปก็พอแล้ว
ฮ่าฮ่า
อันนี้ผมหยุดแล้วนะห้าพันแต่เขาลองคำถามแสนได้ไหม
อ่า อ่าได้เลย
ตอบได้
ขอสักข้อตอบได้เอาไปครึ่งหนึ่ง
ตอบได้ เอ้ย ไปเมื่อกี้ห้าพันน่ะคำถามแม่งยาวสามบรรทัดอ่ะนี่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยอันนี้แค่สองบรรทัด ต้องบอกว่าด้วยคำถามเหล่านี้นะครับผมผมอาจจะถามได้ไม่เข้าใจนะ ผมต้องขอเชิญสุดยอด แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงผู้ที่ได้รถได้บ้าน เขาคนนี้คือสุดยอดคัมภีร์ฟุตบอลในเมืองในในดวงใจของผม ขอเสียงปรบมือให้เขาครับเดอะนัทตัดหมดมา ด้วยคำถามระดับยากสุดพี่นัทครับผม
ครับผม
ต้องเชิญพี่นัทมาเปิดอ่าน
อ่า
อันนี้ตอบถูกได้ครึ่งเดียวนะ
โอ้ อืม
ไม่ได้เต็มนะ เพราะเพราะหยุดไปแล้ว
เพราะอะไรได้ครึ่งใช่ป่ะแอบบอกแล้วหารครึ่งป่ะ
เดี๋ยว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 
เออหารครึ่ง
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ใช่ป่ะอ๋ออ๋ออ๋อโอเคลืมคำถามนะครับข้อเงินแสนถ้าตอบถูกนี้ได้ห้าหมื่นโอ้ย
พิธีกรคุณต้องวางตัวคุณต้องวางตัว
โอ้กูว่า
พระเจ้า
โรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมคนดังเป็นผู้เข้ามาพลิกโฉมของวงการฟุตบอลในเรื่องของการซื้อขายตลาดนักเตะพาเชลซีเนี่ยจากทีมระดับ
อ่า
top four top five กลายเป็นมหาอำนาจ
ครับ
เป็นทีมระดับแชมป์ยุโรประดับ top ของยุโรปนะบริหารทีมมาตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ปีแล้วบริหารทีมมา สิบเจ็ด ปีลงเล่นไปแล้วก็มากมายอยากจะถามว่าเชลซีในยุคของเสี่ยหมีวันที่ลงสนามนัดที่ หนึ่งพัน
เฮ้ยอะไรนะ ใครมาวะ
กูโทษนะ
ไปก่อนนะ
กูเป็นพิธีกรกูยังโมโหคำถามเลยอ่ะ
เออ
เจอกับทีมอะไร และสกอร์จบเท่าไหร่ ไม่เหมือนโจทย์มาแบบให้กูแบบคิดให้เขาแบบเหมือนมึงไม่อยากจ่ายอะ
โอ้โห
โอ้โห
เออไม่ยอม
ดีนะหยุดที่ห้าพัน นะหยุดที่หยุดที่ห้าพัน
อันนี้แหละถ้าใครตอบได้คุณก็มาลุ้นแสนบาทในรายการของเราได้ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแค่กลิ่นเป็นแค่ตัวอย่างเป็นแค่ทดลองนะถ้า
เออ เออ อ่า
อืม
ใครคิดว่าคุณมีความสามารถเตรียมตัวเลยนะครับ
ครับ
อ่ะตอบได้ไหมพี่
โอ้ดาวมั่วเลยครับ
อ่ะงั้นเดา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 
อาร์เซนอล
โอ้โห
สกอร์ยังไงครับ
สกอร์ครับ
สองศูนย์แล้วกัน
สองศูนย์นะ
อันนี้มั่วเลย
ต้องบอกว่าเป็นคำตอบที่
มั่วเลย
ผิดแม่นทั้งคู่ครับโอ้โห
เฮ้ยแต่มั่วเก่งนะ
แต่พวกเก่ง
มั่วเก่งนะเจอคู่ปรับอาร์เซนอล
คู่ปรับอาร์เซนอลเลย
อืม
สเปอร์
สเปอร์
ครับผม
คือผมเนี่ยดาวเลนลอนดอนไง
อ่า
เออเลย
เออ
สองศูนย์ก็ถูกแล้ว
สองศูนย์ถูกแล้ว
แต่ฝั่งละศูนย์ ครับผม
ก็คือเจอสเปอร์จบที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ครับผมและนี่ก็คือตัวอย่างของคำถาม หนึ่งแสนบาท
ไปมึงนะ มึงอะตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วไม่มีใครดูกูแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยนี่ไงหยุดหยุดไว้ให้ไง
อ๋อ
หยุดกล่องหนึ่งแสนไว้ให้
ไปแล้วมึงหยุดไว้เท่เลย
ห้าพัน
กูมาถึงปุ๊บคนสุดท้ายไปตั้งแต่กล่องสอง
เฮ้ยไม่มีหรอกระดับเกมเอง
มึง
ระดับเกมเองไม่มี
ฝากรายการเราหน่อยดีกว่า
ก็รายการนะครับอ่า The Kop Variety นะครับเพื่อนซีขยี้หงนะครับวันพฤหัสบดีครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็มาเจอกับสองเด็กหงนะครับคนหล่อหน้ามนต์ของสนามได้นะครับผมไฮแล้วก็เกมเองนะครับจะมีข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบอันดับต้นๆของรายการลิเวอร์พูลด้วยที่จะจัดขึ้นในเวลาหนึ่งทุ่มตรง เราต้องโชว์โชว์ไว้ก่อน
มึงนี่เอิดเอิดสมใจกูมาก
โคตรเอิดเลย
ใช่นะครับแล้วก็จะมาเรียกได้ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ลิเวอร์พูลปีนี้เราจะเป็นแชมป์ร่วมกันนะครับยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ
โคตรเอิดเลย กูบอกเลย มึงส่งเสริมถูกคนเลย
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันอังคารคนน้อยมาดูวันพฤหัสแทนปีใหม่อาจจะล็อกดาวน์แต่ห้องเราไม่ล็อกนะครับ
และนี่คือพี่ไฮายขอบสนาม แล้วเรามาถึงผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายครับเขาคนนี้เป็นหน้าเป็นตาของขอบสนามเป็นเด็กหงเบอร์ใหญ่สุดเพราะมันตัวใหญ่สุดเขาคนนี้เป็นสมาชิกเคียงข้างเฮียรุ่นศูนย์หนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับเกมเองขอบสนาม
สวัสดีครับเฮีย
มาถามก่อนคาดหวังวันนี้พี่เต่าจอดที่กล่องสองพี่ฮาหยุดนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จอดนะหยุดที่กล่องสามคุณเกมวันนี้คุณคาดหวังตัวเองที่กล่องไหน
ครับ อืม คือสองคนที่มาคือแพ้ผมหมดอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้หนึ่งแสน
มีล้านหนึ่งไหมเท่าที
ไม่มีไม่มีถ้าอยากได้ร้าน
อ่า
สมัครขอบสนาม จี จี ครับผมชิงล้านทุกสัปดาห์เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นโหลดได้ทุกวันนี้ทั้งสามแพลตฟอร์ม
เฮ้ย
iOS Android และก็เว็บไซต์
ทีมงานฝากมาบอกว่าอย่าลืมแก้กดจ่ายเงินด้วย สมัครไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาเลยดีกว่าผมไม่อยากพูดเยอะ
เริ่มหยิบคำถามที่คุณมั่นใจในกล่อง หนึ่งพัน บาทมาคุณเกม
กล่องคนที่เล่นไม่หนักมากเลยอะกูออกมาแห้งจัดเลย
เฮ้ยไม่ได้คุณต้องทำได้มากกว่านั้น
ไม่มีอะไรให้เล่นเลย
คุณต้องมีสตางค์มากกว่านั้นอ่ะมาดูคำถามแรกของคุณเกมมูลค่า หนึ่งพัน บาทตอบไม่ถูกนี่ทุเรศนะเขาบอกเลยคำถามมีอยู่ว่า นักเตะที่มาสวมเบอร์เจ็ดต่อจาก Ronaldo ที่แมนยู
โอเค
คือใครครับ
ตอบเลยไหมครับ
โอ้ยเค เขาเอิดจัดแน่
ไมเคิลโอเว่นครับ
โอ้โห ไมเคิลโอเว่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เย้
ก็พอมีความรู้อยู่บ้างครับ เราไปแบบไวๆฮะเดี๋ยวคนดูเบื่อแล้วคลิปนานแล้วเอา
ข้อที่สองมูลค่า สามพัน บาท
ครับ
ปี สองพันยี่สิบ นี้ทุกคนรู้ดีว่าเป็นปีแรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาใช้การแข่งขันที่มีระบบ วี อาร์ ตัดสินช่วยกรรมการเข้ามาแต่มันจะมีวันหนึ่งวันที่
ครับ
วี อาร์ ทำงานแต่ไอระบบเทคโนโลยี goal line technology เว้ยแม่งไม่ทำงานคำถามมีอยู่ว่าวันนั้นน่ะไอที่
เอาไหม
goal line มันไม่ทำงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะใครเจอกับใครสกอร์แมตช์นั้นจบที่เท่าไหร่
อ๋อ
สองคำถามนะถึงเวลาตอบแล้วคุณเกมครับเวลาหมดแล้วผมจะย้ำคำถามอีกครั้งหนึ่งเมื่อถามเสร็จคุณต้องตอบนะแมตช์นั้นอ่ะใครเจอกับใครและสกอร์จบที่เท่าไหร่
อ่ะ คือผม มันยากมากนะมันก็มีหลายแมตช์ที่ที่ใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาใช่ไหม
อ่า
แต่ว่า เอาเดาแล้วกันแต่ว่าก็พอมีเค้าลางบ้างอะแมตช์นั้นน่าจะเป็นเชฟเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่า
ครับผม
แล้วก็เสมอศูนย์ศูนย์น่าจะใช่แต่จำอะไรไม่ได้จำได้แค่ประมาณเนี้ยจังหวะที่เหมือนบอลเข้าแล้วปัดออกอะไรสักอย่างผมผมภาพมันลางมาก
คือ วี อาร์ เราจะรู้กันว่าทุกอาทิตย์มีปัญหาหนึ่งอย่างน้อยๆหนึ่งแมตช์แล้วคุณตอบมาสองคำตอบ
วิลล่ากับเชฟยูศูนย์ศูนย์
ครับผมคำตอบ ถูกต้องครับผมโอ้โห คุณเกมครับต้องบอกเลยว่าความสามารถของคุณนี่แม้จะจำรายละเอียดไม่ได้แต่พออ่านมาเอามึงเดาเลยเหรอ
ผมเดาครับ ผมเดาครับ เดาครับแต่ว่ามันมีเค้าลางไง
ไม่ต้องถามนะว่าหยุดหรือไปต่อเพราะคุณพูดเองเอิดเองว่าจะไปแสนให้ได้ดังนั้นกล่องที่สามครับ
ไม่หยุด เอาผมล้วงลงไปในหลุมก่อนดีกว่า
ครับผมอ่ะ
อ่ะเจอละ
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่
คำถาม ห้าพัน บาท
เฮ้ยทำไมมึงทำหน้ากันนะ
กำลังนึกว่ามันนานมากแล้วคำถามนี้ใช้ความจำพอสมควรครับผมคำถามมูลค่า ห้าพัน บาทมีอยู่ว่า ครั้งล่าสุด
ครับ
ที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยนะฮะมีแชมป์ที่ไม่ใช่ชื่อว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย
อ่า โอเค
อ่าคือปีอะไร
อืม
ทีมไหนมาคว้าแชมป์และผู้จัดการทีมนั้นน่ะใครต้องบอกว่าอันนี้ผมพอจำได้บ้างนะ
คือผมบอกเลยผมรู้สึกว่าผมรู้ว่ามันคือทีมอะไร
ครับผม
รู้ว่าผู้จัดการคนไหน
ครับ
แต่ที่ผมไม่รู้เนี่ยก็คือ
ปี
ปีผมผมเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันทีมเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
แน่นอน
แน่นอน
ทุกคนจำกันอยู่แล้วว่าทีมสุดท้ายที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วไม่ใช่บาเยิร์นคือดอร์ทมุนด์
ผมว่าอันเนี้ยง่ายกว่านี้ <laughs> ดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็ผู้จัดการทีมคนเดียวที่ทำได้ที่อยู่ในหัวผม
ครับ
มิสเตอร์เจเกนเจงคล็อปนั่นเองแต่ปียากมากผมไล่ว่าบาเยิร์นมิวนิกอะได้แชมป์ติดต่อกันมาแล้วกี่แชมป์ น่าจะแปดครั้งซึ่งถ้าแปดนับย้อนกลับไปมันจะเป็นสองพันสิบสอง สองพันสิบสามแต่ฤดูกาลนี้มันคือสองพันยี่สิบใช่ไหมแปดก็ผมว่าไม่ใช่สองพันต้องเป็นสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง
คำตอบของคุณเกมมีสามคำตอบนะ
ผม ผมตอบว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ
เป็นทีมที่มาขัดขวางปีไหน
มิสเตอร์เจงเกนคล็อปในปีสองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสองครับ
คำตอบของคุณเกมนะครับคำตอบแรกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
มันต้องใช่อยู่แล้ว
คำตอบที่สองเจอร์เก้นคล็อปเป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกอีกครับผม ให้ย้ำปีอีกครั้งหนึ่ง
สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมโอ้โห และข้อนี้คุณเกมทำไปได้ทั้งหมด ห้าพัน บา
เย้
ท อ้าวคุณเกมข้อที่สี่ หนึ่งหมื่น บาท
ผมควรจะหยุดหรือว่าจะเดินต่อไป
เฮ้ย มึงควร entertain แล้วตอนนี้
เดี๋ยวนั้นเขาขิงมาเกมหรือไก่
อ่า
ผมบอกตรงนี้เลยผมเกมอยู่แล้ว
เอส เค ไปต่อครับหยิบคำถามกล่องที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทคำถามข้อที่สี่มูลค่า
เริ่มตื่นเต้นแล้วอะ
หนึ่งหมื่น บาทต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ใช้ความจำพอสมควรมันหลายคำหลายคำถามมากนะครับหลายขยักหลายขยักอ่ะย้อนกลับไปปีที่เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
มาหลายขยักเหรอ อืม ครับ
คำถามมีอยู่ว่าปีที่เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกของสโมสรนั้น
อืม
คือปีอะไรจบซีซั่นมีคะแนนเท่าไหร่แล้วใครในปีนั้นเป็นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของทีมเลสเตอร์ครับสามคำตอบมูลค่า
โอ้โห
หนึ่งหมื่น บาท
ดาวซันโวเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจิมมี่วาร์ดี้
ครับผมซึ่งวันนั้นต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดเลยปีนั้นนี่ต้องบอกว่าวาร์ดี้รุนแรงร้อนแรงมากคว้ารางวัลสมาคมผู้สื่อข่าวยอดเยี่ยมอีก
มันมีเลสเตอร์ที่บูมขึ้นมาตอนตอนช่วงที่ได้แชมป์อ่ะแล้วก็มีการแห่กันที่กรุงเทพอ่ะผมว่าน่าจะตอนนั้นผมยังไม่ร่วมงานขอบสนามเพราะว่าเคยไปงานเขา
ใช่
King Power อะไรพวกเนี้ยซึ่งถ้าผมยังไม่ร่วมงานขอบสนามอ่ะมันต้องย้อนกลับไปสามปี
อ่าเกินเกินกว่า
เพราะผมทำงานที่นี่มาสามปีก็คือน่าจะเป็นผมเริ่มงานขอบสนามปีสองพันสิบเจ็ด
อ่ะ
แต่มันอาจจะถอยไปอีกนิดนึงน่าจะสองพันสิบห้า สองพันสิบหกประมาณนี้
สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหกแล้วพอจำได้ไหมเลสเตอร์คว้าแชมป์เนี่ย เฉือนอันดับสองกี่แต้ม
ถ้าผมตอบได้สองข้อเนี่ยพอจะได้ไปต่อไหมครับ
ผมให้ไปต่อแล้วกัน
เอาจริงเปล่า
ผมให้ไปต่อมันยากจริงมันมีสามคำตอบคือซีซั่นอะไรจบซีซั่นนั้นมีคะแนนเท่าไหร่และดาวซันโวของทีมคือใครผมขอแค่สองในสามก็ได้อะ
คือดาวซันโวผมมั่นใจว่าจิมมี่วาร์ดี้
เจมี่วาร์ดี้
ซีซั่นเนี่ยผมผมไม่ผมคล้ายๆคล้ายว่าไม่สองพันสิบหกแต่รู้ว่าปีสองพันสิบหกอ่ะน่าจะใช่ก็ถ้าในปีสองพันสิบหกก็น่าจะเป็นสองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองอันแต่ว่าคะแนนน่ะผมมั่วเลยแต่ถ้าผมตอบถูกสองข้อคุณให้ผมไปต่อนะ
อืม ไปต่อ
เอ่อผมเดาว่าประมาณแปดสิบกว่า
ไม่ได้เฮียมึงต้องเลขต้องชัดแปดสิบกว่าของมึงคือเลขอะไร
แปดสิบสอง แปดสิบสามได้ไหม
แปดสิบสองผมเอาเลขแรกนะคำตอบแรกของคุณเกมตอบว่าปีสองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหกนะ
เพราะ เพราะแชมป์อ่ะมันจะต้องได้แปดสิบขึ้นอยู่แล้วไง
อ่า
เอาผมเปลี่ยนแปดสิบห้าไป
แปดสิบห้า
มั่ว
สองพันสิบห้าเป็นคำตอบที่ ถูกครับ
อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วตอนนี้เจ็ดพันห้าร้อย แล้ว
เจมี่วาร์ดี้นะเป็นดาวซันโวนะมั่นใจนะเป็นคำตอบท้ายเป็นคำตอบที่
ครับมั่นใจ ไม่ว่าที่ก็มาเลสไอ้สัตว์
ถูกครับ
เออ เอ้า
คำตอบสุดท้ายได้ไปต่อแล้วแน่นอน
อันนี้ก็ได้ไปต่อแล้ว
แต่จะได้เงินเต็มข้อหรือไม่ต้องดูตะกี้ตอบอะไร
สองแปดสิบห้า
แปดสิบห้าเป็นคำตอบที่ ผิดครับผม แต่ได้ไปต่อ
มันก็ไม่รู้สึกภูมิใจเท่าไหร่
แต่ต้องเลือกก่อนว่าจริงๆนะคุณเกมพูดเลขแรกมาเนี่ยใกล้เคียงมาก
เท่าไหร่เท่าไหร่
แปดสิบสอง
แล้วจริงๆคือ
แปดสิบเอ็ดแต้ม
โอ้โห
แต่ที่แน่ๆคุณเกมคว้าไป เจ็ดพันห้า
เฮ้ย มา
อ่ะและข้อนี้ครับต้องขอเรียนเชิญสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ที่มันเหมาะสมกับคำถามอันโคตรยากของกล่อง หนึ่งแสน บาทขอเรียนเชิญเดอะนัทซักบทมา
โอ้มาจุดนี้จนได้แล้วเนี่ย
อ่ะโอเคคุณเกมกล่องนี้มูลค่า
โอ้สุดยอด
หนึ่งแสน บาทถ้าตอบได้คุณ
ครับเฮีย
ครับผม
จะคว้ารางวัลโบนัสสูงสุดตั้งแต่ขอบสนามเคยแจกกันมา
ครับ
เทียบเท่ากับผู้ชนะขอบสนาม จี จี เลย
หนึ่งแสนบาท
เอาไป
โอ้โหตอบได้ยอมอ่ะเออ
พี่นัทถ้าพี่นัทเล่นพี่นัทจะตอบได้ไหม
ไม่ได้
หู
โอ้
ย
ตอบไม่ได้
ระดับเดอะนัทต้องตอบไม่ได้
ทำไมหาข้อมูลตอบไม่ได้
มึงไปเอาถ้วยมามันแท้ไหมกู เดี๋ยวกูทำให้ดู
เล่นเองตอบไม่ได้คำถามเงินแสนของขอบสนามสำหรับเกมเอง นะฮะ
มันหมวกไม่ตรงกันเฮีย
อ๋อคือทำไมกะว่าเรากะว่าเราตอบผิดปุ๊บเผื่อจะได้คะแนนพิเศษจากเฮียเขาใช่ไหม
เปล่าเลยครับ
อ๋อครับผมโอ้
ผมก็ปกตินะครับพี่
อ่ะงั้นย้อนไปหน่อยย้อนไปหน่อยย้อนไปหน่อย
อ่ะ
คำถามย้อนไปในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบสอง
ครับเฮีย
ไปนั้นมึงให้เสร็จนะกูไปแล้ว
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
พิธีกรกูงอนแล้วนะ
เออฟังอยู่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีก
อ่ะในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เนี่ยเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมีพลิกล็อกกันนะในช่วงท้ายเกม
อืม ครับ
แล้วก็จนถึงการดวลจุดโทษความจำดีๆนะนึกดีๆนะถึงการดวลจุดโทษและก็มีหลายคนที่ยิงพลาดไปในวันนั้นคำถามวันนั้นในวันที่เชลซีตีเสมอบาเยิร์นมิวนิกใคร เป็นคนยิงอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดในกล่องนี้ละเออใครเป็นคนยิง
อืม ง่ายสุดในของเบเวลนี้จริง
และ ตอนดวลจุดโทษกันน่ะทั้งสองทีมใครพลาดบ้างในการดวลจุดโทษ
โอ้โห กูต้องไปเป็นพันธุ์แท้เชลซีแล้วล่ะ
เฮ้ยกูบอกง่ายง่ายเออ
กูตอบได้นะอันนี้จริงๆกูเลยงงว่าอันนี้เป็นคำตอบในที่กูพอพอกูตอบได้กูไอ้เฮียเมื่อกี้ไอ้
เออ มันมาอยู่เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม ใช่อันนี้รู้พี่ว่ามันง่ายไป เออเอานิ้วจริงๆรู้สึกมันง่ายกว่า สามพัน อ่ะอ่ะ
ง่ายเลยอ่ะอันเนี้ยพอใช้ได้
เออ
เอาคำถามมาครับพี่นัท
หลอดสามแล้ว
ยากพี่
อ่ะอันนี้กูตอบไม่ได้
อันนี้ยากมาก
อ่ะเป็นเกี่ยวกับทีมที่เกมเชียร์
ลิเวอร์พูลอีกแล้วครับ
อ่าใช่นะครับผมอ่าป้าเขาเรียกนะแพ้วทางให้เงินแสนถ้าตอบถูก
อ่าสบาย เน็ตเค
เจ็ดเค
โคตรเอิด
เออ
ใช่
เอามา
ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ฤดูกาลล่าสุดฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์คือลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตัน
ครับ ครับ
ทั้งสองนัด มีประตูเกิดขึ้นรวมกันทั้งหมดกี่ประตูอันนี้ยังง่ายๆอยู่ใครทำประตูได้มากที่สุดและใครแอสซิสต์มากที่สุดในทุกๆประตูที่เกิด
นี่คือในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ
ใช่
ซีซั่นที่แล้ว
ใช่มันเหมือนไม่ยากอะแต่มันต้องนึกอะมันจะจำคนแอสซิสต์ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
น่าจะประตูเดียวอีวอกโอริกี้
เมอร์ซี่ไซด์ได้แมตช์เตะกี่แมตช์
แต่มันเตะสองแมตช์ไง
อ่าเตะกี่แมตช์
โหยากว่ะ แอสซิสต์หนึ่งประตูคืออาริซอนเบเกอร์มั่วจริงๆเลยคราวนี้
มึงดูแมตช์เดียวกับกูไหมเนี่ย ไงขิงใส่ด้วยขิงใส่ด้วยเอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าต่อต่อต่อ
เออ
โอ
เออ้
ย หมดแล้วจริง
อ่า
มาเน่แล้วกัน
ๆอ่ะ
อ่า
มีสามคำตอบ
อะไรบ้าง
กี่ประตู
กี่ประตูเกิดขึ้น
สองแมตช์รวมกันกี่ประตู
ตัวเดียวไหม
เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ทั้งสองนัดมีประตูเกิดขึ้นรวมกันทั้งหมดกี่ประตูตอบหนึ่งประตูแข่งกันสองแมตช์หนึ่งประตูและใครยิงได้มากสุด
คนไหน
โอลิกี้ไป
นักเตะคนไหนโอริกี้
กูอ่ะตอนนี้คือถ้าผิดคือผมจำสลับแมตช์อะ
อ่า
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 แล้วแอสแอสซิสต์มากสุดคือ
ใครแอสซิสต์
มันเตะมั่วๆขึ้นหน้าไปอ่ะเทนไปเอา
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
เออ
สามคำตอบนะครับผมหนึ่งประตู
เนี่ยแล้วแสนหนึ่ง
โอริกี้
อ่ะ คำตอบ ดีวอกออริกี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ถูกไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยมาถูก
เฮ้ย
เลย
ทางว่ะ
เฮ้ย
ส่วนคำตอบข้อที่สองบอกว่าใครแอสซิสต์เยอะสุดนะ
เทน
เป็นคำตอบที่ ผิดครับและที่เหลือก็ไม่ถูกเหมือนกันมันรวม
เรียบร้อย ไม่ถูกเลย
มันรวมเจ็ดประตู
ไม่ถูกเลยยิงกันเจ็ดประตูคุณเกม
ผมจำโอ้ย
ไปจำแดงเดือดหรือเปล่าอลิซอนเตะซาร่าหรือเปล่า
เออโอ้
นั่นแดงเดือด
แต่อันนี้คือเมอร์ซี่ไซด์คือลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน
ใช่ใช่
ซึ่งโอริกี้ถูกก็ถือว่าเท่แล้ว
เมื่อกี้พูดมาเน่มาด้วยนะแอสซิสต์เนี่ย
เออมาเนี่ยแต่ไม่ยอมพูดไปพูด
เออ
โอ้
เออ
เออ
ผมไม่ได้เลยเลยสรุป
ไม่ได้อะไรเลยคือมาเท่ๆต้องบอกว่าเทปนี้คุณเกมเท่สุดครับ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรได้ความเท่ล้วนๆนี่คือตัวอย่างเล่นๆของขอบสนามควิซโชว์กล่องหรรษานะครับบอกเลยว่าปีหน้าใครมีความรู้ฟุตบอลและอยากจะมาชิงรางวัลกับขอบสนามเตรียมตัวเตรียมสมองของคุณไว้ผมพี่นัทและก็เกมรอต้อนรับคุณอยู่คุณเกมสุดท้ายนี้อวยพรปีใหม่หน่อย
ครับผม
ครับก็ฝากแฟนๆขอบสนามนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ด้วยครับแล้วก็ขับรถขับราก็ขับดีๆเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยทานได้นะครับแต่ว่า ทานให้เป็นหลักเป็นแหล่ง
เฮ้ย
เอ้าเอาเป็นว่ามีความสุขกับ
คันคันปากเนี่ยตอนนี้คันปากเนี่ย
มีความสุขกับวันปีใหม่ครับแล้วก็มีความสุขกับทุกๆคอนเทนต์ของขอบสนามฝากติดตามเกมเองละเลงข่าวเกมเองโคตรเป้ง เอ็กซ์ ไอ แล้วก็ทุกๆรายการของขอบสนามด้วยนะครับขอบคุณทุกการตอบรับตลอดปี สองพันยี่สิบ ฝากแอปขอบสนาม จี จี ด้วยพวกเราจะตั้งใจพัฒนาคอนเทนต์ของขอบสนามต่อไปเรื่อยๆและปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมให้คำสัญญาพร้อมกับคุณเบลแล้วก็พี่นัทว่าพวกเราทั้งสามคนจะพยายามทำให้ขอบสนามกลับมายิ่งใหญ่ได้มากกว่าเดิมมากกว่าเดิมและมากกว่าเดิมขอบคุณครับ
มันจะยิ่งใหญ่ไม่ได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีการตอบรับจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าแฟนๆดังนั้นนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แฟนๆขอบสนามมาร่วมกันสร้างขอบสนามให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเราต้องใช้พวกคุณแล้วเจอกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด
สวัสดีปีใหม่ครับ